แหเดียวนะครับปลาบึกปลาสวายเยอะนะครับเนี่ยตกแล้วไม่กินนะครับต้องเจอแหนะครับอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดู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 นะครับ ตาริดเห็นแต่ฟองนะครับไม่มีปลานะครับ มีใครโดนตัวใหญ่ไหมครับต้องการความช่วยเหลือเนี่ยฮะโดนทุกคนนะครับโดนทุกแหโดนทุกปากนะครับ ปลาสวายนะครับปลดดีๆนะครับเดี๋ยวเงี้ยงมันหักนะครับ เงี้ยงหักราคาตกนะครับ ใครได้ตัวใหญ่นะครับรางวัลตัวใหญ่ที่สุดนะครับ 10 โมงเช้านะครับ รับทันทีนะครับเงินสด500 บาทนะครับ ตาริดโดนกระโห้ใช่ไหมฮะ ตาริดโดนปลาใหญ่แล้วนะครับปลาใหญ่ปลากระโห้ทั้งหมดแกปล่อยไปทั้งหมด90 ตัวนะครับปลาบึก2 ตัวเลยนะครับนั่นน่ะปลาบึก2 ตัวเลยนะครับ
ด้วยมีจระเข้อยู่สองตัว
มีจระเข้อยู่2 ตัวนะครับลุงทูลแกบอกว่าเอามาปล่อยไว้นะครับจระเข้2 ตัวนะครับโอ้โหลุงคนนั้นแกะแหนะอีกครึ่งชั่วโมงนะครับนะครับบัตร300 บาทเขาสนุกสนานขนาดนี้กันเลยฮะ นะปลาบึกขึ้นแล้วนะครับ ลองดูตาริดนะครับนรินทร์ลองดูตาริดนะครับได้โอ้โห โอ้โอ้โอ้กระโห้ครับกระโห้กระโห้กระโห้ บึก ข้างบนเป็นปลาบึกนะข้างล่างเป็นกระโห้นะครับ โอ้โห2 ตัวเลยนะครับกระโห้หรือปลาบึกครับโอ้โหปลาบึกตัวนั้นใหญ่มากนะครับตัวประมาณ18 กิโลนะครับ ไป2 ตัวนะครับนะฮะพี่น้องกำลังร่วมสนุกกันนะครับตาริด2 ตัวเหมือนกันนะครับโอ้โห นะฮะ อิจฉานะครับมีใครมาถือไม้ไหมครับผมจะลงไปด้วยนะครับ
สามตัว
ตาริด3 ตัวนะครับนะฮะ
ยังขึ้นไม่หมดนะ
ยังขึ้นไม่หมดครับยังขึ้นไม่หมดนะครับ
ขึ้นได้แค่3 ศอกเอง
นะฮะ
สี่ ห้าตัว
โอ้โหตายันมีปลาช่อนด้วยมีปลาช่อนด้วยอุกขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ เอาตัวเล็กตัวน้อยนะครับหลุดไปบ้างอะไรกันบ้างก็ว่ากันไปนะครับ ระวังเพื่อนด้วยนะครับเผื่อเพื่อนลงน้ำอยู่นะครับ
โอ้ย
โอ้วานเอาปลาเด้ออย่าวานเอาแหเอ้ยแพ
ค่อยๆแกะค่อยๆปลดนะครับเวลาอย่างเหลืออีกเยอะนะครับภายในเวลา 10 โมงเช้านะครับ หากท่านได้ปลาใหญ่นะครับเอามา ลุ้นรางวัลเลยนะครับ แพแดงนะครับแพแดงนะครับจับหัวมาแล้วนะครับจับมาแล้ว ทั้งหัวทั้งหาง
ปลาอะไรนะ
ตรงไหนใหญ่ตรงไหนเล็กบอกกันได้นะครับ
นวลจันทร์ใช่ไหม นวลจันทร์บอก
มีนวลจันทร์นะครับนวลจันทร์นะครับ ขออภัยคนที่มาที่หลังด้วยนะครับ ลงเลยนะครับลงเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเก็บเงินทีหลังครับ
ตัวใหญ่อะ
ใครได้ตัวใหญ่นะครับกระซิบบอกด้วยนะครับเดี๋ยว
เฮนี่โดนแล้วครับเฮนี่โดนแล้วครับ
นู่นนู่นนู่นนสินตัวใหญ่มาก
นี่เฮนี่โดนแล้วนี่
แห่นี้โดนแล้วนะครับ
โอ้มีแต่คนโดนเลยนั่น
มีแต่คนโดนเลยนะครับ
หนึ่งแหต่อหนึ่งคนนะครับ
หนึ่งแหต่อหนึ่งคนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนแหกระทันหันนะครับ นะฮะเจ้าหน้าที่กำลังมองอยู่นะครับ
แลมกี้จุยัน
เพื่อเป็นการไม่ได้เอาเปรียบเสียเปรียบกันนะครับ
โอ้แหนี่นั่งแล้วครับ
ปลดไม่ได้นะครับแหนี้นั่งแล้วครับนั่งแล้วแผลเอียงเลยนะครับแผลเอียงเลยนะครับแผลเอียงเลย
ไม่ได้เอียงเพราะอะไรครับเอียงเพราะนะ
อุ้ยปล่อยก่อนนะครับปล่อยก่อนนะครับนี่ฮะนี่ฮะ
ตัวเล็กตัวเล็กปล่อยก่อน
แหเดียวนะครับหนึ่งแหต่อหนึ่งคนนะครับ มาทีหลังทอดทีหลังนะครับมาก่อนทอดก่อนนะครับ นะฮะ
ดิ้งอ่ะ
นะฮะหาวิธีปลดกันเองนะครับ
อันนี้ไอ้ช่วยดอ
เดี๋ยวมันช่วยจะดัด
<laughs> นี่ฮะ ความสนุกความบันเทิงของการทอดแหก็สนุกเหมือนกันนะครับ
ครับตอนนี้โดนสองตัวนะครับ
เดี๋ยวจะไปขายเบ็ดทิ้งให้หมดนะครับ
อันนี้ผ้าถุงน่าจะหลุดครับ
เดี๋ยวจะขายเบ็ดทิ้งให้หมดซื้อแหนะครับผมว่าสนุกดีไม่ร้อนด้วยนะครับไม่ต้องกางร่มด้วยนะครับ ไม่ต้องเข้าห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำก็ไม่ต้องเข้านะครับ เอาใครมาทีหลังลงได้นะครับลงได้นะครับเพิ่งลงไปแหเดียวนะครับ มันเป็นปลาสวายด้วยนะครับเพราะว่าแกะเร็วก็แหขาดนะครับ
ยี่สกมาเยอะ
ยีสกเยอะมากนะครับปลากระโห้ก็เยอะนะครับ
ตัวหัวยังไม่โดนมันนี่
กระโห้โดนแล้วนะครับนาริสโดนแล้วเมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่งนะครับ
นี่
นี่เนี่ยบึกใหญ่นะครับปลาบึกใหญ่นะครับ
บึกมาแล้วครับ
บึกใหญ่ จับหางโยนลงมาแล้วนะครับปลาบึกไซส์ประมาณสัก4 กิโล5 โลนะครับ
อืม
ไอ้แก้วหน้า ไอ้บนหน้า
เอาอะไรฮะ
กอดแก้วเออเหรอ
แก้วเอ็มร้อยคืออะไร
เขาจะหักเงี้ยง
หักเงี้ยงมันใช่ไหม อ๋อต้องเอาขวดใช่ไหมฮะ เดี๋ยวหาขวดให้นะครับ
หักแบบไหนก็สวย ที่ยัง
ก็เสียบขวดเข้าไปแล้วก็ดึงหัก
กดเข้าไปหัก
มีใช่ไหมเอามาเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 
เอาเบียร์ช้าง
มาเดี๋ยวผมจะโยนให้แกเอง เอามาเอามา อ๋อคนละคนกันใช่ไหม
เพราะว่า โดนแล้วเอาไม่ได้อะพวกบึกเงี้ยงมันเยอะ
ต้องเอาครีมมาตัด
เดี๋ยวอมทุนเดี๋ยวจะเรื่องเกินนะหนูเนี่ย เดี๋ยวจะเรื่องเกินนะ
เอาขวดเบียร์ขวดอะไรก็ได้ตัว
นี่คุ้มเฮ้ยเนี่ยมาสไนคุ้มเฮ้ยเนี่ยมาสไนหนูใบรวยหนู
โน่ เมื่อตะยันดอกเฮ้ยครับยังถอดไม่เสร็จเครียดเลยครับ
พอเฮ้ยรับเตียบ้านเฮ้ยหนู
ตายันบอกแห่แรกยังแกะไม่เสร็จนะครับ หักเงี้ยงไม่ได้นะครับหักเงี้ยงไม่ได้นะครับ
ครับแพนู้นโดนแล้วครับนุ่นแพเขียวฝั่ง
นักกีฬา
ทิศตะวันตกโดนแล้วครับ
ทางทิศตะวันตกแล้ว โดนแล้วโอ้โหใหญ่มากนะปลาเยอะขนาดนี้ทำไมตกไม่กินวะหรือเหยื่อแปดเซียนไม่ดีวะเนี่ย
ระวังกระโห้ระกระโห้ใหญ่นะ
ระวังกระโห้นะครับระวังกระโห้นะครับ
กระโห้ใหญ่
หนึ่งแหต่อหนึ่งหนึ่งแหต่อหนึ่งคนเท่านั้นนะครับอย่าเปลี่ยนแหนะครับ
เอาโดนแล้วครับบึกโดนแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบเสียเปรียบกันนะครับ เจ้าหน้าที่เองก็ยกแหเร็วๆด้วยนะครับ ร่วมสนุกกันไปนะครับได้มากบ้างน้อยบ้างคงไม่เป็นไรนะครับคิดว่าตอนนี้คงไม่มีใครไม่ได้ปลานะครับ คนยืนอยู่ข้างบนก็ยังได้ปลานะครับขอ โอ้นสินปกติครับปกติครับนสินปกติ ปลาใหญ่ตายน้ำตื้นครับ
บ่ได้แต่กับเสาไฟฟ้า
นสินมาทางนี้ได้เลยนะครับเนี่ยทางนี้ได้นี่เยอะมากครับ ตรงหมายดอกรักนะครับ ยืนอยู่เฉยๆปลาไม่ติดนะครับนสินยืนอยู่เฉยๆปลาไม่ติดนะครับแหอยู่ข้างบนเนี่ยไม่ติดปลานะครับ
แล้วเพนั้นคุณหายไปไหน
คนโดดลงนะครับ มองเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนงมน้ำนานผิดปกตินะครับ
ปลาบึกโดนตลอด
ปลาบึกโดนตลอดบึกเยอะมากนะครับเนี่ยฮะเหลือจาก นักตกปลาตกนะครับ
ไม่มองเห็นแต่ขา
มองเห็นแต่ขา
ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับ
ไป
ลุงแกบอกไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับไปทางนู้นนะครับไปทางทิศตะวันออกนะครับ ดักด้วยนะครับไปทางทิศตะวันออกนะครับ โอ้โห กระโห้นะครับ ทะลุไป4 ศอกนะครับ
รูสวยครับรูสวย
โอ้รูสวยรูสวยนะครับ
ครับ
อันนี้มาทีหลังเอา25
ครับครับครับ
ปลากระโห้นะครับโดนปลากระโห้นะครับ ปลากระโห้นะครับปลากระโห้ใหญ่มากนะครับเนี่ย ปลากระโห้นะครับ มันมีปลากระโห้เหลืออยู่4ตัวนะครับ เอาขึ้นให้ได้นะครับ นาริศนะครับ
นริศนะครับ2 ชั่วโมงแล้ว
2 ชั่วโมงแล้วยังแกะไม่ได้แล้วฉีกบ้างก็ได้นะครับแหนะครับฉีกบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวกลับไปมาปะมาชุนเอานะครับ ขอไปคัดเอาที่บ้านนะครับ นสินนะครับนสิน นี่ฮะความสนุกความบันเทิงนะครับของ คนทอดแหนะครับ ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะครับ
ดวงดวง
โดนกันทุกคนนะครับ300นะครับคุ้มแน่นอนนะครับ วันนี้ มีนักกีฬาทั้งหมดประมาณ 20-30 ท่านนะครับ ร่วมสนุกกันนะครับบ่อเล็กๆนะครับไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรมากมายนะครับเชิญพี่เชิญน้องมาทอดแหร่วมกันเท่านั้นเองนะครับ2 ไร่พอดีครับ2 ไร่พอดีคุณตาได้อีกแล้วนะครับคุณตาได้อีกแล้วนะครับ โอ้โหดูเจ้านั้นไม้ก็เยอะปลาก็เยอะนะครับ
โอ้หวานในติ๊กเกอร์ด้วยตา
มีไฟแช็กนะครับ มีไฟแช็กนะครับ เอาร่วมสนุกกันไปนะครับแหเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ300นะครับ ปลาดิดกินแบล็กนะครับ ปลาบึกตัวใหญ่นะครับ ร่วมสนุกกันไปนะครับใครที่ งมนานๆนะครับดูด้วยนะครับว่าเพื่อนจมน้ำหรือเปล่านะครับดูกันด้วยนะค้รับ
อ้าวนั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล ว
ใครเมามากๆห้ามลงนะครับยกเว้นผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยเมาแล้วลงไม่ได้นะครับ
แมว
ออก
เดี๋ยววานเอาครับ
กระโห้นะครับนี่กระโห้ใหญ่มากนะครับใครได้กระโห้นะครับ ผมขอซื้อนะครับใครได้กระโห้ขอซื้อนะครับ ตัวละ20 บาทนะครับซื้อทุกตัวนะครับไม่อั้นนะครับ กระโห้ใหญ่นะครับ6 โลขึ้นนะครับใครได้ขอซื้อนะครับ ปลาแรดด้วยนะครับปลาแรด ปลาแรด ถ้าผู้หญิงแรดไม่ซื้อนะครับผู้หญิงแรดไม่เอานะครับ ปลาแรดเอาได้นะครับ
มือผาย
ตอนนี้ตากล้องเรากำลังถ่ายทอดสดเข้า ประเทศอิตาลีนะครับ ปลานิลเยอะมากนะครับปลานิลเยอะมากนะครับ
อย่าดินแตกเด้ออย่าดินแตก
เราสามารถทอดแหได้อยู่ด้วยกันจนถึงมืดถึงค่ำได้เลยนะครับ จำกัดอยู่แค่2 ทุ่มนะครับ ลุงแกปลดได้แล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับรอบที่ 2นะฮะ
เออเออ
ขอลุ้นกันดูนะครับ
เออเออ
โอ้โห ระวังกันด้วยนะครับระวังกันด้วยนะครับปลามีเงี้ยงนะครับ นะฮะใครได้กระโห้ครับใครได้กระโห้นะครับ
โห่หรือเปล่าเนี่ย
กระโหกระโห
กระโห้นะครับนี่พี่แกได้กระโห้แล้วนะครับกระโห้ตัวประมาณสัก
กระโห่ขึ้นแล้วครับ กระโห่มาแล้วครับ
7-8 โลนะครับ
กระโห่ใช่ไหมนั่น
กระโหกระโห
กระโห่มาแล้วครับ
กระโห้ขอซื้อนะครับกระโห้ขอซื้อนะครับสุดยอดนะครับ นะฮะมาทีหลังก็อย่างนี้แหละครับเมื่อกี้ผมว่าจะปล่อยตัวก่อนแล้วนะครับ
มันมีเยอะอยู่ผมตกมันไม่กิน
นะฮะ เห็นว่าวันนี้พาเมียน้อยมาด้วยนะครับหมานนะครับพาเมียน้อยมาหมานนะครับ
ประมาณกี่โลครับเนี่ย ประมาณ10 โลได้ครับกระโห่ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ
มัวแต่เก็บเมียหลวงไว้นะครับพาเมียน้อย
ประมาณ10 โลประมาณ 10โล
เนี่ยกระโห่ขึ้นแล้วตัวหนึ่ง
มาทอดแหนะครับ ขึ้นแล้วนะครับโอ้โหกระโห้ตัวนี้นะครับ โชว์ไม่ต้องโชว์นะครับไม่ต้องโชว์นะครับไว้โชว์ทีหลังครับเดี๋ยวตกน้ำนะครับเสียดายนะครับ
ปลาก็ได้เงิน500 บาทก็ได้แล้วมั้งนี่
นะฮะ กระโห้
รับบ้านให้พอรับบ้านฮะ
กระโห้นี่ผมขอซื้อนะครับ เอาไปฝากเมียนะครับเมียเยอะนะครับให้คนละตัวคนละตัวนะครับดูด้วยว่าจะได้กี่ตัวนะครับ
หนู
ถ้าหากปลาเยอะกว่าเมียก็จะไปหาปลาเพิ่มนะครับ
ที่ดูบานตั้งนานก่อนกระโดด
นสินเป็นยังไงครับนสิน นสินย้ายที่ได้นะครับย้ายที่ได้นสิน
นาซีนเดี๋ยวผมพาไปกินปลากระป๋องสามแม่ครัวมา อันนี้ไม่เนี่ยมั้ย
สองคนช่วยกันไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่บอกสองคนช่วยกันไม่ได้นะครับอยากให้นักตกปลาใช้ความพยายามความสามารถนะครับ ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ เป็นผู้ชมที่ดีได้นะครับไว้เชียร์เพื่อนกันฮะ
เชียร์ให้ปลาหลุด
เพราะถ้าช่วยกันแล้วมันจะไปเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับมีแต่พี่น้องเรากันเองนะครับ
นักยาเอ็น
อยากให้พวกเราสนุกด้วยกันนะครับจะได้ทอดไปนานๆหน่อยนะครับ
บานไหน
ก็แห่แรกก็โดนทุกคนนะครับไม่มีใครไม่โดนนะครับไม่โดนแต่ละสินนะครับอันนี้เรื่องปกตินะครับ
ดุยตรอยเนาะ ตรอย ได้ไปกันบ้านกระโหมาเกี่ยวโหแล้วข้างเกี้ย
นสินได้ปลาบูนะครับตัวเท่ากับของพิธีกรเลยนะครับ
นะพ่อพยง
ไม่แน่นอย่าโยกมัน กองมันสั่น
ก็สนุกสนานกันไปนะครับบรรยากาศการทอดแหนะครับ นะบ่อตกปลาอันนวลนะครับ
โอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ
ปิดตำนานนะครับบ่อตกปลาอันนวลนะครับวันนี้ทอดแหนะครับเดี๋ยวก็
ประมาณ 10ครับ
อย่าเคาะมันเจ้าของมันสั่น
โอ้โหดูจากการ นี่ฮะว่างเว้นจากภารกิจนะครับไปกรีดยางมานะครับ
แกะเสร็จปล่อยได้เลยนะครับ
ไปสวนยางมาก็มาทอดแหร่วมสนุกด้วยกันนะครับมาตุ้มมาโฮมกันนะครับ
เอาปลากระโฮแกะเสร็จปล่อยลงน้ำคืนได้เลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมีแต่รอยยิ้มนะครับกับพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นลุงๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ตัวหน้าเลยนะ
ได้มากบ้างน้อยบ้างนะครับ ก็ถือว่ามาร่วมสนุกกันนะครับ อย่าลืมนะครับกระโห้ผมรับซื้อนะครับกระโห้รับซื้อนะครับ
โอ้โหรับซื้อตัวละ20 บาทนะครับ
ใครขายกระโห้นะฮะเอามาให้ผมนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปปล่อยนะครับจะเอาไปปล่อยนะครับเป็นการทำบุญทำกุศลนะครับ หวานโดนกันบ้างทับกันบ้างไม่เป็นไรครับให้อภัยกันนะครับพื้นที่ในน้ำนะครับ สนุกสนานกันไปนะครับ นสินนสินนสินเอาแล้วโอ้โหนสินนะครับโอ้โหสุดยอดแล้วนะครับไม่ได้ปลาสักตัวนะครับ นสินก็เหียกีนะครับ สงสัยจะได้รับรางวัลปลาน้อยสุดนะครับ
เอา
แมตช์นี้ไม่มีปลาน้อยสุดนะครับมีแต่ใหญ่สุดนะครับมีใหญ่สุดให้1รางวัลนะครับ500 บาทนะครับสามารถเอา เงินรางวัลไปซื้อเบียร์นะครับเพราะบางที
ยกโชว์ผมหน่อยครับยกโชว์กล้องหน่อยครับ
ได้ปลามาก็ต้องซื้อเบียร์เลี้ยงเพื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวกลัวเพื่อนไม่ไปกินปลาด้วยนะครับ โชว์เลยนะครับกระโห้โชว์กล้องหน่อยครับกระโห้โชว์กล้องหน่อยนะครับ นะฮะโอ้โห เนี่ยฮะนะฮะมาทีหลังแต่ชัวร์นะครับโอ้โหกระโห้นะครับกระโห้นะครับตัวนี้ตัวเดียวคุ้มเลยนะครับสุดยอดนะครับเอาปล่อยได้เลยนะครับแล้วก็ทอดแหต่อได้เลยนะครับ โอ้โหนี่ปลาจีนปลาจีนมีปลาจีนได้ยังไงเนี่ยปลาจีนก็มีนะครับเนี่ย นาริศได้แล้วนะครับปลาจีนนะครับ นะนสินได้ปลาสระแก้วหรือยังครับ นาริศได้ปลาจีนแล้วนะครับ กดดีๆนะครับกดดีๆนะครับอย่าเขินนะครับอย่าเขินนะครับนาริศจะปล่อยนะครับอย่านะครับนานนานนาริศปล่อยเสร็จแล้วนะครับ นะฮะ ลืมดูตูดกระชังข้างล่างด้วยนะครับเผื่อมันขาดนะครับ ได้ปลาเลยยิ้มนะครับ ดีใจนะครับ กลับบ้านไปยกกระชังตูดขาดนะครับ เพื่อนแอบแกะนะครับ คนทอดแหคงไม่จังไรเท่าคนตกปลานะครับ ปลานะแกล่ามไว้นะครับ อย่าเห็นปลาขึ้นแล้วหวานแหเอาปลาแกนะครับ
โอ้ไข่ไหมเนี่ย
สามแผล
เอออะไรนี่ไงกันล่างตัวไหน
น้ำบุญดีมานานแล้วได้เยอะขนาดไหนแล้ว
ไปดอกนึง
โอ้โห
เดี๋ยวจะเก่งหาขึ้น
อันนี้ปลาตะเพียนนะครับ
ตะเพียน
อันนี้ปลาตะเพียนนะครับ ไม่ใช่ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว
เลยนะครับ
เสีย แล้วไปเพ่งบงเนาะ
ไม่หวานไม่หวานเพราะว่าถ้าหวานเดี๋ยวมันจะ
ปลากระโดดนะครับ น่าจะขาดไปแล้วนะครับ ไปทางซ้ายครับทางซ้ายครับไปทางซ้ายเอาเลยเอาตรงนั้นแหละเอาเลย
ปอด
พี่ชายโดนไหม
ตาดิโดนแล้วครับตาดิโดนแล้วครับ
โดนบ้างไหม
แน
ตาดิโดนไปแล้วนะครับ
่แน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 ่ดูหน้าคนตกก่อนดูหน้าคนหวานก่อน
ตาดิโดนแล้วนะครับตาดิ
เออ
มาลงลุ้นตาดิกันนะครับตาดิได้ยินเสียงกระตุกแหนะครับปึ๊ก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 
กินพอด
สุดยอดครับเฮียว่าสัน
ความดันขึ้นนะครับตาดิความดันขึ้นนะครับ
มาทัน
นะฮะความคิดของพี่ๆน้องๆนะครับ คุณน้าคุณตานะครับว่างเว้นจากภารกิจมานะครับ มาร่วมทอดแหด้วยกันนะครับ
คุณพรมาจากคุณหารเลย
วันนี้ใช้คนไม่เยอะนะครับ คนอยากจะมาเยอะมากนะครับ บล็อกเอาไว้นะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับเอาไว้ร่วมสนุกกันนะครับ
มาเลยนะครับนาอันมาดูเฮีย
อ่า
ขึ้นไหมขึ้นไหม
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
นะฮะ บรรยากาศสนุกสนานไม่เครียดเลยนะครับ
ปลาค่อยอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
ตัวนะครับ ตัวมันเป็นตัวละ2 กิโลเท่านั้นเลยนะครับวันนี้ใครไม่มาก็เสียดายนะครับใครไม่มา
<laughs> มีอยู่ในกระเป๋าปลากระเป๋า
โอ้
ได้
บอกกินเด้อปลากระป๋อง
2 ตัว 10 โลนะครับ2 ตัว
ปลากระป๋องอยู่รถมีอยู่เด้อ
10 โลนะครับ นาริศ นะฮะวันนี้ใครว่างนะครับเปิดเพลง
เฮียมีบักนาวกับบักพริกน้ำบ่
ปลาบึกลูกจิ้มได้ที่บ้านนาริศนะครับ
เอาให้ครบสูตรไหม
ถือเหล้าไปเองนะครับ ถือเหล้าไปเองนะครับ ส่วนปลากระโห้นะครับใครอยากจะกินปลากระโห้อยากชิมปลากระโห้นะครับเชิญที่บ้านผมนะครับ
เฮ้เขา
เพราะยังไงผมซื้อไว้ทุกตัวนะครับเอาไปปล่อยนะครับ
หัวตาบอกว่าเฮียกิ๊กเฮียแห้งแท้
ปลายังมีอีกเยอะนะครับปลายังมีอีกเยอะนะครับ บ่อนี้นะครับเลี้ยงไว้แล้วประมาณ4 ปีนะครับไม่เคยทอดแหเลยนะครับจะมาขโมยแค่ไม่กี่ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็ได้ไม่กี่ตัวนะครับ
เอาใครได้ปลาฉลาดตัวเดียว
ตกปลาก็ไม่ได้ปลาครับเพราะว่ามันไม่กินนะครับปลามันเก่งมากมันฉลาดมากนะครับ
ปลามันออกข้าง
เราตกชิงหมูอย่างเดียวนะครับ นะในมุมนั้นโดนแล้วนะครับ ร่วมสนุกกันไปนะครับ นาเหสีบรรเย็นยังแกะปลาไม่เสร็จนะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับโดนปากเมื่อกี้น่าจะ6ตัวนะครับ
1,700 1,800 8 ឆ្នាំ
ทอดแหปลาบึกก็อย่างนี้แหละครับปลามีเงี้ยงนะครับ
ក្រោយ
หนึ่งสอง
ปลาใหญ่ตายน้ำตื้นนะครับ ตัวใหญ่ตายน้ำตื้นนะครับปลา
ชวด
โอ้โหดูแหนั้นติดเยอะมากนะครับติดเยอะจริงๆนะฮะ ปลามันชอบติดแหสีบานเย็นนะครับมันหลงสีเสียงนะครับ ลูกแกโดนเขาโง่ไปแล้วนะครับ เฮียตะกี้กำลังทำท่าอีกแล้วนะครับปลาใหญ่มาแล้วปลาใหญ่มาแล้วนั่งท่องนะโมสามจบ1 2 3 1 2 3เฮียกีสู้นี่โอ้โห ตกปลาเก่งไม่พอยังทอดแหเก่งด้วยนะครับเฮียกีนะครับ กู้ชีพกู้ภัยนะครับ ปกติเก็บแต่ศพนะครับวันนี้มาทอดแหนะครับ เก็บได้ นะครับอิจฉากันบ้างไม่เป็นไรครับอย่านินทานะครับ ถ้าน้ำไม่หลุดนะก็ได้ใหญ่แล้ว เอาอีกตัวแล้วนะครับเอาให้ได้นะครับตัวนี้เอาให้ได้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ นะฮะเอาให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ กระหู้ใหญ่นะครับกระหู้ยักษ์นะครับมีทั้งหมด90ตัวนะครับขึ้นไปแล้ว1ตัวนะครับเหลือทั้งหมดอีก84ตัวนะครับ กระหู้มีเยอะนะครับ ตัวใหญ่โดนของลุงหลายทีแล้วครับเอาไม่อยู่นะครับ กระหู้ยักษ์นะครับนาสินโดนแล้วครับ ลงช่วยนาสินด้วยนะครับนานิกลงนานิกลงนานิกใส่ถุงยางด้วยนะครับเดี๋ยวไอ้ กระดอติดเชื้อนะครับ เดี๋ยวแผลเก่าจะติดเชื้อนะครับนะฮะนานิก เตรียมตัวแล้วครับถอดกางเกงแล้วนะครับนะครับผมวิจิตรลงแอร์นะครับเนี่ยนะฮะเจ้าภาพของเรานะครับวันนี้ นานิกถอดกางเกงแล้วครับมีกล้องซูมด้วยนะครับซูมด้วยนะครับ ใส่ถุงยางด้วยนะครับเดี๋ยวติดเชื้อนะครับที่ไปทำโบท็อกมานะครับเดี๋ยวจะเสียนะครับไม่คุ้มนะหมดไป100,000นะครับมาติดเชื้อกับ การลงทอดแหแค่ครั้งเดียวไม่คุ้มนะครับ นานิกนะครับผมวิจิตรลงแอร์นะครับ
ไม่เป็นไรจมน้ำก็มุดเอาแต่ท้องคนก็ปล่อยไว้งั้น
นะฮะ เป็นผู้ชายคนเดียวนะครับในจังหวัดศรีสะเกษโอ้โหทองเส้นเบลเลอร์นะครับนะฮะหากจมน้ำตายคงจะงมหาทองอย่างเดียวละครับ ทางโน้นได้เต็มถุงปุ๋ยแล้วนะครับอบตโอ้โห ดูดีๆนะครับถุงปุ๋ยอาจจะขาดได้นะครับนี่ฮะ เหตุผลที่ไม่บอกคนเยอะนะครับอยากให้พี่น้องสนุกสนุกกันนะครับ เพื่อนๆน้าๆที่ได้มาก็คงจะเป็นคนที่รู้จักนันนิกนะครับผมวิจิตรลงแอร์นะครับ
ระเบิดบ่
มอบทุนมอบกำไรให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้าๆทุกท่านนะครับ เพราะแกหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นาๆทุกท่านได้ใช้บริการแกนะครับพรหมวิจิตรโรงแอร์นะครับจำหน่ายโรงเย็นทุกชนิดนะครับมีให้เช่านะครับเย็นทุกโรงนะครับรับประกันนะครับ
มุดไปแล้วดูซิว่าจะโผล่ไหม
เย็นทุกใบนะครับไว้ใจได้นะครับพรหมวิจิตรโรงแอร์โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหนะฮะโอ้โหแม่งฝีมือดีจริงๆเลยครับนันนิกนะครับตากล้องนะครับกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
รวบพันเลยนิกพันเลย
โอ้โห ได้กระโห้ยักษ์กระโห้ใหญ่นะครับอย่าแย่งกันนะครับเนี่ยบอกแล้วปลาใหญ่ตายน้ำตื้นโอ้ย
นิกนิก นิกนิกเอาแหพันเลย
ดูปลากระชามปลาเพียบเลยนะครับโอ้ยนานิก นะครับ
ช่างมันเอากระโหก่อน
ผมจิตลงแอร์ได้กระโห้ใหญ่นะครับ เอาแหขึ้นไปเลยนะครับก็เริ่มหมดเรี่ยวหมดแรงกันบ้างนะครับ
พี่ดึงไม้ออก
ความสนุกความ เพลิดเพลินนะครับของนักกีฬาทอดแหนะครับนี่ฮะบรรยากาศอย่างนี้หาชมได้ยากนะ หาชมได้ยากนะครับไปบางที่ก็มีแต่ที่อาบนะครับ โอ้โหโอ้โห กันไปเลยนะครับ ผมวิจิตรลงแอร์นะครับตัวใหญ่ตัวยักษ์กระโห้ตัวนั้นน่าจะเป็น9 ถึง 10 กิโลนะครับนะเสื้อสีส้มหากระโห้ตัวใหม่ได้แล้วครับเจ้าภาพเอาขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วคิดว่าจะโกงกันด้วยนะครับต่อให้เล็กกว่าก็บอกว่าใหญ่กว่านะครับ นะฮะ กรรมการ
เอ็งเอามาแฮมให้พี่บานดิ
ยุติธรรมเสมอนะครับ ถ้าไม่มีใครเห็นนะครับ
อืม
ปลาครับปลากระโดดครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะครับ
โอ้โจตัวอบเลยมั้ย โอ้ยคนจับให้ทายหน่อย
ถ่ายแล้วถ่าย
นะฮะนานิกนะครับผมพิจิตรลงเอนะครับ
คนทายไม่ได้จับ โอ้ย
ปลดแหด้วยนะครับปลดแหด้วยนะครับ
แฮใคร
จะได้ทอดครั้งต่อไปนะครับ
ให้พ่อตา
มาตามผมนะ
ความหวังของหมู่บ้านนะครับ
ฮะ
ผมวิจิตรลงแอนะครับ
แน่
ไม่มันติดไม้ไปปลดออกจากไม้
ใส่ถุงยางได้หรือยังครับนานิกนะครับเดี๋ยวโบท็อกมันจะเสียนะครับ
โดนตัวใหญ่เลยนะ
หันโบท็อกนะครับ ผมวิจิตรลงแอ
พี่ทำไงล่ะพี่ไม่เอา
ปลาห้ามใช่
ของมาป่า